เคยสงสัยกันไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนโลก เออมันเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวที่ว่านี้กันครับ ที่จะพาไปหาคำตอบจากจุดที่เล็กที่สุดในตัวเรานี่แหละ ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงสังคมทั้งระบบเลย
คำถามนี้นี่สำคัญมากเลยนะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมองหาการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอก แต่จริง ๆ แล้วคำตอบมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ แล้วมันก็เริ่มต้นจากข้างใน จากตัวเราเองนี่แหละ และนี่คือเส้นทางที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ว่าพลังเล็กๆ ของคนคนหนึ่งเนี่ยจะขยายวงกว้างออกไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ยังไง
เอาละครับ ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เราต้องมาทำความเข้าใจคำที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือคำว่าการพัฒนาครับ
คือพอเราได้ยินคำว่าการพัฒนาเนี่ย ภาพในหัวของหลายคนอาจจะเป็นตึกสูงๆ โครงการใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วหัวใจของมันง่ายกว่านั้นมากเลยครับ มันคือการทำให้ดีขึ้น แค่นั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ของตัวเราเอง หรือการช่วยกันทำให้สวนสาธารณะในหมู่บ้านน่าอยู่ขึ้น นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง
และทุกอย่างก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับ ที่ตัวเราเอง ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ย เราต้องเริ่มจากการพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งจากข้างในซะก่อน นี่แหละครับ จุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลย
คือถ้าพูดถึงการพัฒนาตัวเอง หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องฝืนใจทำหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราต่างหากครับ เหมือนกับการค้นพบพลังพิเศษที่เรามีอยู่แล้ว เพื่อที่จะใช้ชีวิตได้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง
แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ จริง ๆ มันไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เท่านั้นเอง หนึ่ง คือเริ่มจากรู้ตัวก่อนว่าเราอยากจะปรับปรุงหรือพัฒนาอะไร จากนั้น สอง ก็คือ วิเคราะห์ตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน และสุดท้าย สาม คือการวางแผนครับว่าเราจะทำอะไรต่อไป เหมือนมีแผนที่นำทางสู่การเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนั่นแหละครับ
ทีนี้การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต้องอ่านหนังสือเยอะๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการดูแลตัวเองในทุกๆ ด้านเลย ทั้งเรื่องสมอง ร่างกาย อารมณ์ ไปจนถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เหมือนกับการดูแลสวนนะครับ ที่เราต้องรดน้ำพรวนดิน ให้ต้นไม้ทุกต้นมันเติบโตไปพร้อม ๆ กันอย่างแข็งแรง ทีนี้พอเราเริ่มแข็งแกร่งจากข้างในแล้วใช่ไหมครับ พลังงานดีๆเนี่ยมันก็จะเริ่มแผ่ออกไปหาคนรอบข้าง และนี่คือจุดที่การเปลี่ยนแปลงมันขยายวงกว้างขึ้น จากระดับบุคคล ไปสู่ระดับชุมชนครับ
คำว่าชุมชนเนี่ยนะมันไม่ได้แปลว่าแค่บ้านที่อยู่ติดกันเฉยๆนะครับ แต่มันคือความรู้สึกของการเป็นพวกเดียวกัน คือการที่เรามีเป้าหมายบางอย่างร่วมกัน มีความเชื่อคล้ายๆกัน และพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่คือพลังที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันได้ แล้วอะไรคือหัวใจที่ทำให้ชุมชนแข็งแกร่งขึ้นมาได้ล่ะคำตอบมันชัดมากเลยครับ อยู่ในส่วนที่ใหญ่ที่สุดนี้เลย ก็คือการมีส่วนร่วมครับ เพราะเมื่อทุกคนในชุมชนรู้สึกเป็นเจ้าของปัญหา และเป็นเจ้าของทางออกเหมือนกัน แล้วก็ลงมือทำร่วมกัน ชุมชนนั้นก็จะพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนมากๆครับ จากตัวเราที่แข็งแกร่งไปสู่ชุมชนที่เข้มแข็ง มันก็จะค่อยๆ ขยายไปสู่ภาพที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการสร้างสังคมที่ดีครับ แรงกระเพื่อมเล็กๆ ที่เริ่มจากคนคนเดียว ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงภาพรวมทั้งหมดแล้ว การพัฒนาสังคมเนี่ยคือการมองภาพที่ใหญ่มากๆเลยครับ มองทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การเมืองหรือวัฒนธรรม เพื่อสร้างระบบที่เอื้อให้ทุกคนในสังคมมีโอกาสเติบโต และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการเปลี่ยนแปลงที่เราคุยกันมาทั้งหมดครับ แล้วอะไรล่ะที่เป็นเสาหลักค้ำจุนสังคมที่แข็งแกร่งเอาไว้ ในตำราเขาเน้นย้ำไว้ สอง อย่างที่สำคัญสุดๆ เลยครับ นั่นก็คือการศึกษาและการสาธารณสุข เปรียบเสมือนเสาบ้านสองต้นที่ค้ำยันให้โครงสร้างของสังคมเรามั่นคง เพราะถ้าคนในชาติมีความรู้และมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี สังคมก็จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนครับ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า โห เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลย แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะลงมือทำจริง ๆ ได้ยังไง ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูเครื่องมือหรือพิมพ์เขียวที่จะช่วยให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริง ในทุกระดับกันครับ และนี่คือแผนปฏิบัติการ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่บอกเลยว่าเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องจริง ๆ ครับ ไม่ว่าอยากจะพัฒนาทักษะส่วนตัว แก้ปัญหาในชุมชน หรือแม้แต่วางนโยบายระดับประเทศ ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังเหล่านี้แหละครับ คือพิมพ์เขียวที่จะนำทางไปสู่ความสำเร็จได้จริง เริ่มจากเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลนำเสนอข้อมูล แล้วก็มาร่วมกันวางแผน
สุดท้ายแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันสรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันคือกระบวนการที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด มันเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่ตัวเราคนเดียว ส่งต่อพลังงานดีๆ ไปยังชุมชน และท้ายที่สุดก็สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมทั้งระบบได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
และสุดท้ายนี้ครับคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง แต่คือแล้วก้าวแรกของเราล่ะ คืออะไร เพราะไม่ว่าการเดินทางจะไกลแค่ไหน มันก็เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุดเสมอครับ